ครับให้ดูลักษณะนะครับ การวางไข่นะครับของแมลงวันลายนะครับ เขาก็จะใช้นะครับ ตูดนะครับ แหย่เข้าไปตรงรูนะครับรูของ รังนะครับ รังกระดาษนะครับมันจะเป็นรูนะครับมันก็จะแหย่เข้าไปนะครับแล้วเขาจะวางไข่ เรียงกันเป็น แถวเป็นแถวนะครับ ก็จะไข่ก็น่าจะสักประมาณ300 ถึง 800ประมาณนี้ครับ น่าจะอยู่ราวๆนี้นะครับ ต่อตัวนะครับ ให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้นะครับอันนี้เป็นไม้เนี่ยครับอันนั้นอีกตัวหนึ่งเห็นอยู่ไกลๆนะครับ ตรงโน้นเนี่ยครับถ้ามีรูนะครับก็จะชอบเป็นรูเล็กๆนะครับ คือถ้ามีรูเล็กๆอย่างนี้นะครับเขาจะเอาตูดแหย่เข้าไปแล้วเขาก็จะไข่ ไว้นะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับก็จะเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ เก็บช่วงเช้านะครับเพราะว่า หนอนแมลงวันลายแมลงวันลายนะครับจะชอบ จะไข่ช่วงประมาณสายๆนะครับถึงช่วงบ่ายนะครับ ประมาณสัก 11 โมงช่วงนี้นะครับจะไข่ดีนะครับ 11 โมงถึงประมาณสักบ่ายโมงบ่าย 2 โมงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะครับก็ จะไม่เก็บไข่ช่วงนี้นะครับผมจะเก็บช่วงเช้านะครับ หรือไม่งั้นก็ช่วงเย็นไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับให้ดูนะครับลักษณะการวางไข่นะครับของเขานะครับของแมลงวันลายนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ